อันนี้นะครับสภาพหลืบถ้ำหรือว่าถ้ำจักรพรรดิ แต่ว่าน่าจะถ้ำปิด หลืบนี้น่าจะปิดเดินไปดูแล้วครับปิด ก็เป็นหินย้อยนะหินย้อยก็ดูสวย ข้างหน้าก็จะเป็น ที่เป็นเขาเป็นหน่อขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ดูครับ นี่ก็ออกไปหน้าถ้ำครับ หลืบนะครับ หลืบเข้าไป เดี๋ยวเป็นหินย้อยนะครับ ภาพที่เห็น ก็ลงมา นี่เป็นโพนเป็นจอมปลวกครับ หน้าถ้ำ อ่าหน้าถ้ำอีกเรื่องนึงนะครับ ถ้ำจักรพรรดินะครับชื่อถ้ำจักรพรรดิ อำเภอลองนะครับจังหวัดแพร่ ที่หลวงปู่ดาบสสุมโนได้ มาบรรลุธรรมในถ้ำนี้นะครับ ข้างนอกก็วิวนะครับ ที่นี่จะมีงานปริวาสวันที่ห้าถึง สิบสี่ครับ ห้าถึงสิบห้านะครับ นี่เป็นศาลาในส่วนของศาลาครับ ก็ดีครับสัปปายะครับมีงานปริวาสกรรมนะครับห้ามกราถึงสิบห้ามกรานะครับ เชิญ ญาติธรรมนะครับมาปฏิบัติธรรมเชิญ สาธรรมิกพระภิกษุสงฆ์ทุกคนนะครับทุกท่าน มาได้นะครับ อันนี้ก็ ที่ถ่ายทำนี่เดือนตุลานะครับหกสาม ครับปริวาสมีหกสี่นะครับห้าถึงสิบห้า อ่ามกราหกสี่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาได้นะครับ พระสงฆ์ก็ประมาณร้อยสองร้อยนะครับ อันนี้เขาก็จะเอาเรียกว่างาน กฐินนะครับก็เลยเตรียมงานที่เอางานกฐินนะครับ